นิกกี้ พิ้มเจออุปสรรคในการเข้าช่วยเหลือริว อาทิตย์พระเอกดังยุค เก้าสิบ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นิกกี้ พิ้มนักร้องนายแบบนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษยุค เก้าสิบ ก็ได้ประกาศตามหาริว อาทิตย์โดยระบุข้อความว่าใครมีคอนแทคอาทิตย์ริวรบกวนแจ้งผมด้วยผมจะให้งานเขาและอยากช่วยเหลือเขาฝากข้อความทาง inbox ได้เลยครับและก็เป็นวินาทีที่ประทับใจชาวโซเชียลเมื่อพระเอกดังยุค เก้าสิบ ริว อาทิตย์นั้นได้มาออกรายการเป็นครั้งแรกและช่วงหนึ่งในรายการถูกเซอร์ไพรส์หลังประกาศตามหาตัวช่วยเหลือด่วนซึ่งงานนี้ริว อาทิตย์นั้นก็ได้ถึงกับเสียอาการพร้อมทักทายด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มมีชีวิตชีวาก่อนที่นิกกี้ พิ้มจะกล่าวว่าที่ตัดสินใจช่วยเหลือโดยการอยากสร้างงานมากกว่าอยากให้เงินเพื่อที่อนาคตเขานั้นจะสามารถเอาไปต่อยอดได้และล่าสุดนิกกี้ พิ้มก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังเจออุปสรรคในการเข้าช่วยเหลือริว อาทิตย์พระเอกดังยุค เก้าสิบ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าไปหาตามสัญญาส่วนจะมีโอกาสได้ช่วยหรือเปล่าเดี๋ยวคืนนี้จะมาอัปเดตในคลิปส่วนตัวให้ฟังเนื่องจากมีปัญหาเล็กน้อยในการจะเข้าช่วยเหลือรอฟังครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ